ขอบคุณคุณวันวิสาค่ะ
ติดตามนักข่าวพลเมืองนะคะ การรักษาอัตลักษณ์ของความเป็นชาติพันธุ์ในตัวเองนั้น เป็นสิ่งที่ชาวเลเกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูลให้ความสำคัญเป็นอย่างมากนะคะ อย่างช่วงประเพณีลอยเรือชาวเลที่พวกเขาเชื่อว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์และสักการะบูชาบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว นอกจากนี้ก็ยังมีฝาบ้านที่พวกเขาสะท้อนถึงเอกลักษณ์เฉพาะของชาวอุลักลาโว้ยบนเกาะหลีเป๊ะไว้ด้วยค่ะ ติดตามจากรายงานของนักข่าวพลเมือง โครงการสิทธิคนชายขอบค่ะ
ขึ้น 14-15 ค่ำเดือน 11 ของทุกปี ชาวเลอุลักลาโว้ยฝั่งทะเลอันดามัน หลายพื้นที่จะประกอบพิธีสักการะไหว้วิญญาณบรรพบุรุษและพิธีลอยเรือ
พอจุดเทียนเสร็จแล้วแล้วก็ทำขนก็เรียกเจ้าเทเจ้าทางก็ให้พร้อมแล้วแล้วก็กินเสร็จแล้วก็ตรงรำรำนาพร้อมเลย นั่นแหละ
กี่ปีแล้วทำมัน
โอ้โหตั้งสมัยคง ทวด ตายายเลย
เช่นเดียวกับที่เกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูล ชาวเลอุลักลาโว้ยที่อาศัยอยู่มานาน วันนี้พวกเขาต่างก็ตระเตรียมขนมข้าวตอกและเทียน เพื่อมาสักการะบรรพบุรุษหรือที่เรียกว่าศาลโต๊ะคีรี ซึ่งได้กระทำกันมาอย่างต่อเนื่องทุกปี มาปีนี้นอกจากชาวเลอุลักลาโว้ยแล้ว นักท่องเที่ยวที่มาเยือนก็ได้ให้ความสนใจและร่วมงานในพิธีด้วย
ปีนี้ก็คือมีคนที่มาร่วมงานก็เยอะ แต่ละปีก็มี ผู้ประกอบการแล้วก็ ชาวบ้านแล้วก็หน่วยงานนอกเนี่ยเข้ามาให้ความสนใจมาถ่ายรูปมาทำข้อมูลกันเยอะ
นอกจากพิธีกรรมและความเป็นอยู่ที่บ่งบอกถึงอัตลักษณ์ความเป็นตัวตนแห่งชาวเลอุลักลาโว้ยแล้ว มาวันนี้ในชุมชนชาวเลที่นี่ยังได้ใช้ฝาบ้านของตนเอง บอกเล่าถึงชีวิตของเขาด้วยโดยผ่านกลุ่มอาร์ตวิถีที่ได้เข้ามาสร้างสรรค์ศิลปะ ซึ่งภาพวาดบนฝาบ้านชาวเลอุลักลาโว้ยนั้น ก็ได้บ่งบอกเรื่องราวของผู้อยู่อาศัยในแต่ละหลัง
เพราะว่ามาที่นี่ก็มีเรื่องให้เขียนมีเรื่องฝั่งนู้นเรื่อง คนเนาะเรื่องที่ดินเรื่องตระกูลชาวเล มาตรงนี้จะเป็นเรื่องลองแงงครับเป็นงานลำเจ้าของบ้านเป็นครูสอนลองแงงแล้วก็ ครูสอนลองแงงเนี่ยก็หลังๆนี่ก็จะหายากแล้วนะคนก็ไม่ค่อยสืบทอดกันเท่าไหร่ อันนึงประโยชน์ในฝาบ้านก็คือว่า เขาเจ้าของบ้านจะรักรูปจะรู้สึกว่าเป็นของของเขาด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็มันสื่อสารกับคนด้วยครับเวลาคนเดินไปเดินมาไม่ต้องถามมากเนาะมาเจอก็เห็น
ชาวเลหลายพื้นที่ในชายฝั่งทะเลอันดามันส่วนใหญ่ มักประสบปัญหาในด้านที่ดินที่อยู่อาศัย การใช้ฝาบ้านซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของตนเองสร้างเป็นภาพบอกเล่าเรื่องราวแก่ผู้มาเยือน ร่วมกับประเพณีวัฒนธรรมพื้นถิ่นในครั้งนี้ ถือเป็นศิลปะแห่งชีวิตของกลุ่มชาวเลอุรักลาโว้ย นักข่าวพลเมืองโครงการสิทธิคนชายขอบรายงาน